โอเคครับพี่โอครับพูดถึงเรื่องว่าเป็นอีกหนึ่งคู่หยุดโลกเลย
ครับผม
ที่เพิ่งได้ตั๋วไปจากน้องนาบิลที่จะต้องเดินทางไปต่อยกับซุปเปอร์เล็กที่ไซตามะญี่ปุ่นพี่โอมองยังไงครับ
ครับผม โอ้โห นาบิล ตอนเนี้ยใครๆก็กลัวนาบิล เพราะว่ารูปร่างเขาสูงใหญ่มาก แล้วก็เขามีอาวุธครบ ครบเครื่องเลย หมัด เข่า เตะ ศอก โอ้โหอาวุธน่ากลัวมาก แต่ว่าจะเจอกับซุปเปอร์เล็ก ที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ที่ญี่ปุ่น แต่ผมมองว่าคู่เนี้ย เดือดแน่นอน แล้วก็นาบิลเคยแพ้มาใช่ไหม เขาก็อยากกลับมาล้างตา กลับมาแก้มือ ผมว่าแต่ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผม ผมยังชอบซุปเปอร์เล็ก ผมยังชอบ การชก ผมยังชอบ ไอ คิว การแก้เกม มีมีจริงมีหลอก มีเข้ามีออกรวดเร็ว สมองมวยที่ดี ผมยังมองว่า ซุปเปอร์เล็ก แต่ว่าเป็นการเป็นงานยากมาก งานยากมาก แต่ว่าผมยังมองว่าซุปเปอร์เล็กจะเหลื่อมอยู่ครับ
เชื่อว่าน่าจะคนละอย่างกับภาคแรกที่เจอกัน
คนละอย่างแน่นอนครับ คนละอย่างแน่นอน เพราะว่านาบิลตอนนี้พัฒนาขึ้นมาก พัฒนาเก่งขึ้นมากครับ
อืม แล้วคิดว่าที่ว่าเดือดเดือดเนี่ยพี่พี่โอคิดว่าจะครบยกไหมเอาในความรู้สึกของพี่โอพูด
ในความรู้สึกผม ผมคิดว่าไม่ครบยก
โอ้
เพราะว่าต่างคนต่างมี ต่างมีจังหวะปิดเกมทั้งคู่ นาบิลก็ตอนเนี้ยอาวุธหนักแรงหนักคม ส่วนซุปเปอร์เล็กจังหวะดี จังหวะปิดเกมดี จังหวะมีที่เด็ดที่ขาด ไม่น่าครบยกครับ
อืมโอเคครับพี่โอขอบคุณครับครับ
ครับผม